สวัสดีครับพบกับช่องรุ่งวราพาเลาะนะครับวันนี้เรามีเมนูเด็ดครับน้องทิวครับเราจะกิน
โอ้ ย หมูกระทะ
ย่างเนยเราจะกินย่างเนยเนี่ยแม่เปิ้ลเตรียมวัตถุดิบแล้วมาดูนี่นี่แม่เปิ้ลทำอะไร
อ่ะเดี๋ยวหนูย่าง ว้า ว
มีเนื้อ
แล้วก็ปลาหมึก
มาดเนื้อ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 
ปลาหมึกด้วย
มีปลาหมึกด้วย
ก็ลูก
ชิ้น
มี
ชิ้นปล
ปลา
ลูกชิ้นปลานะฮะมีผักด้วยนี่ไง
า
อ่าผักสดๆมีเห็ดเข็มทอง
ให้เข็มทอง
มีต้นหอมมีผักขึ้นช่ายมีผักบุ้ง แล้วก็มีผักสลัดด้วยนะครับ นี่รอแม่เปิ้ล
อ้าวนี่ไง
เตรียมแม่เปิ้ลเตรียม
นี่
กินกัน
ไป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 
จัดเต็มเต็ม อืม นี่อย่างนี้เลย อืมมีผักมีอะไร เดี๋ยวเราจะย่างเนยกันเดี๋ยวมาย่างเนยกันเลยอ่ะพี่เที่ยวเนยใส่เลยลูก
กรอบเลยอ่ะ
อ่าแล้วก็ซัดได้เลยครับนี่มีปลาหมึกอืม
ปลาหมึกย่าง
ใส่ปลาหมึกเข้าไปอ่าพี่ทิวชอบไหมเนี่ย
ค่ะ
อ้าว
ปลาหมึกย่าง
จัดไปปลาหมึก อ่านี่ทุกคน นี่ อือดู
บอกความ
อย่างนี้เลยครับทุกคนนี่อย่างนี้เลย อืม
ค่ะ
อืมกลิ่นเนยเต็มๆเลยอ่ะ
อืม
หอมไหม
น้ำ น้ำเย็นๆเต็มๆเลย
อืมดูครับ สุดยอด อืมเริ่มจะสุกแล้ว
อันนี้เราจะมากิน
อ่าดู อืมโอ้
ทำไมเราไม่เอาไปแช่ตู้เย็นล่ะ อะไร ทำไมเราไม่เอาไปแช่แข็งแล้วก็
อ้าว อันนี้ปลาหมึก
กลับ กลับ
ปลาหมึกวงก็ต้องกลับด้วย บางทีต้องคอยกลับด้วย อ้าว
อืม
อ่าเดี๋ยว ทำมาก เดี๋ยวจิ้ม จิ้มเจียวเข้าไป อืม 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 ขมๆหน่อย อืมดู อืม
นะแล้วนะแต่น้องก็ต้อง
ไฟมันเดือดครับมันโมโหแล้ว
มันโอ้โหและมันโอ้โหและ
โอ้โห
มัน มันโดนมาห้องของเราคืออะไร
เข้ามาในห้องแล้วหอมหอม
อืม
หอมมาก
หอมเนย
เนยแบบฟุ้งทั่วห้องเลย
อืม อืม แซ่บมาก
แม่จ๋า
อืม
นั่นนายบอกว่ามันโรคปากไม่ดีอ่ะ แม่เดี๋ยวพี่ดูที่มันต้อง อุ้ย
กินกัน
น้ำซุปเดือดแล้วนะน้ำซุปเดือดแล้วนะ
อืม
ปัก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 
เอาเนื้อลงหน่อยแม่เปิ้ลเอาเนื้อลงหน่อยเอาลงเยอะๆกระจายเอง เดี๋ยวมันก็จะสุกเดี๋ยวมันก็จะกระจายเองเอาลงได้เลย
ไม่ใช่ว่ามันเป็นป๊อปคอร์นเลยนะ
ไม่ใช่
น้องปายบอกปายชอบเนื้อนี้
อืมอร่อย มันก็จะ หอมๆนะพี่ปายเนาะ
ใช่
มาเด้อทุกคนมากินเข่า มากิน ย่างเนยย่างเนยอืมมากินย่างเนยเนื้อเป็นเนื้อนะฮะเนื้อแบบ
เนื้อย่าง
เนื้อติดมัน นี่ฮะให้เห็นอย่างนี้เลย อื้อหือเลย
หมูกับปลาปลาเลยสีชมพู
ยอดอ่ะ อ่านะวางลงเลยนี่แหละเออ ฟาดควันควัน
พี่ปานกินนี่ไป
โอ้ยเป็นจะแซ่บบอพี่น้อง
เร็ว
เป็นจะแซ่บบอ เอาพี่ปายกินให้ดูหน่อยนี่เอาตัวนี้อันนี้นี่เลยนี่เลยอ่า อืม
เนยหยดติ้ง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 เลย
ยกเลยอ่ามาจัดเลย ไม่ร้อน
ร้อน
อ่า
ไม่ร้อนกินด้วย
ไง
อร่อยหอมเอ้า
อร่อยนะ
ก็มันก็มันสบายนะ ถูใช่ถ้ามันไม่สบาย
นี่ดูพี่บาย นี่ดูนี่กดตรงหน้าจอได้แล้วลูกถ้ามันไม่เห็นภาพ
อ่ะนี่ไง
กดตรงหน้าจอได้นี่ฮะย่างนี้เลยเนี่ย อืม อืมอันนี้คือ
เขียนเป็นสีดำ
เห็ดเข็มทองนะฮะให้มันสุกเนยเรียบร้อยแล้ว
สายเนื้อต้องเคยกินอ่ะ
นี่ดูนี่นี่นี่ อ่ะเดี๋ยวพ่อจะกินให้ดู ป๊าดดูพี่ปาย นะฮะ
สุดยอด
พี่ปายเนี่ย เดี๋ยวกินให้ดู อืม นี่เดี๋ยวจะ อืม โอ้ แซ่บแน่
อ่าฮะ
น้ำลายไหลน้ำลายไหล
แต่ไป ลายแหก
อืม แล้วก็
หัวหอม
ต้นหอม
เป็นต้นเลย
อืมอืม อืม มันเข้ากันดีมาก
ต้นหอมกับเนื้อเหรอ
อืมอืมโอ้พี่ปาย เนี่ยพันเบคอนนิดหนึ่งเอาเบคอนนี่ไม่ใช่เบคอนเนื้อ
เนื้อ
เนื้อติดมันเอาเนี่ยเนี่ย ปลาแซ่บครับ อืม
สุดยอด
สุด ก็ อืม
ปัญหา ว้าวฟักทอง
อืม
หมดต้นเลย
กระเด็นกระเด็น
อืมแซ่บ นี่ผักขึ้นช่าย
สุดยอด
อืม โอ้อร่อย นี่เลย ย่างเนยของแท้เนี่ยฮะ
ของจริงแท้แน่นอน
ย่างเนื้อ
คนจริงภาพจริง เสื้อจริง ไม่ได้ถ่ายทำไม่ใช่นักแสดง
อืม
<laughs> เนี่ยไม่ใช่จริงนะคะเขาเป็นแบบนี้แต่เป็นนักกิน
ไม่ใช่นักแสดง อร่อย
เขาเป็นนักกินเดอะแชมเปี้ยนหรือเปล่า
อืม
อ่าพ่อ
ครับ
พ่ออยากทำอาหาร
อะไร
น้ำจิ้มแบบ ปรุงเองอ่ะ
เขาโจถูกใจสิ่งนี้
อืม ใส่น้ำหน่อยน้ำมันแห้ง ข้าวคั่วจะสุกไหมเนี่ย
ข้าวคั่วสุกเลยนะ
เออ
ร้อนมากข้าวคั่วสุกเลย
<laughs> มันไม่มีน้ำไง
ข้าวสุกเลย
พี่ปายเนี่ยชิ้นใหญ่ๆเลย
ใหญ่โตโต
โอ้ยเข้าไป โอ้
ช่วยนะว่า
ย แสงอาจจะไม่ดีเนาะ แต่บอกได้เลยว่า
แซ่บ
แซ่บ
หลังคิว แซ่บ
อืมเดี๋ยวจัดให้ดูท่านผู้ชมท่านผู้ชม
คงหิวจริงอ่ะ
ต้นหอม
กดตรงหน้าจอดีแล้ว เลิศ
อร่อยอร่อย อืม อ่ะกินเลย
ใหญ่ๆเลยนะ นี่ไม่ใช่ว่าจีนมากเลยนะ
อืม เอาพี่ทิวกินเลยนะ
ขออีก เออเออ
นั่นไงหยิบตัวนั้นไงตัวที่อยู่ในจานเลย เอาที่อยู่ในจานเลยลูก
อืมผิวคนนี้มันจะร้อนไงผิวของ
เออ โอ้โห
โอ้ ร้อนไหมล่ะ
เป็นไง เป็นไงบ้าง
อร่อย อร่อยครับ
อร่อยนะเอา พี่เทียวอะไรใส่เมื่อกี้ครับ เห็ดเข็มทองโอ้โหจะกินเห็ดเข็มทอง
ขออยากชิม
แม่เปิ้ลก็ย่างไปหนึ่ง
ไหนขอย่างหน่อย กินทำไม
<laughs> หมดเลยเอาหมดเลยเรานี่เอาหมดเลยนี่จะหมดเลยเอาให้หมดเลย หมดเลย
แม่เปิ้ลย่างได้
หมดแล้วก็อิ่มพอดี
ใช่อิ่มแล้วก็
นะ
ไม่อิ่มก็ไม่ได้แล้วนะ
เก็บท้องไปกินขนมหวานต่อ
อืม <laughs>
โอ้ อ๋อความจริงแล้วยังไม่อิ่ม
อิ่ม
อ๋ออิ่ม
ขอเลย
กระเพาะแยก
โอ้ดูครับทุกคน
ก่อน กระเพาะแยกอันนี้อันนี้กระเพาะหมู
กระเพาะแยก
อันนี้กี่เซตกี่เซตแล้วไม่รู้เนี่ยหมดทุกเซต อืม มือเป็นระวิง
พันกันเลย
มือเป็นระวิงพันกันไปพันกันมา
พันกันมาพันกันไป
เออเป็นไงบ้างครับวันนี้อร่อยไหมครับ
อร่อยอะครับ
ฮะ
อร่อยอะครับ
อร่อยมากไหมครับ
อร่อยมากครับ
โอ้
สุกยัง
ยัง
<laughs> เพิ่งตั้งเอง
เออ
เปิดไฟเลย
แรงแล้ว
อ่าวเหรอ
หมดหรือยัง
หิวมากแหละท่าทาง
นี่ย่างเนย
อืม
บาสดูดิ เป็นตาแซ่บบอพี่น้องเอ้ย
เดี๋ยวพ่อดูดู
กลับไปที่กลับไปที
ดูนะเชื่อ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 
แม่เปิ้ลไปเอาน้ำมาตูม ดองให้พ่อหน่อยเอาแบบ
ขอน้ำเปล่าสักสอง
ไม่ต้องใส่น้ำแข็งเลยไม่ต้องใส่น้ำแข็งเอามาสักครึ่งแก้ว
นั่นแหละเขาไม่
เออ
ไม่ต้องใส่น้ำแข็งเลยอ๋ออ๋อโอเคโอเค
แก้วมาตูมใช่ไหม
น้ำมะตูมน้ำมะตูมอ่ะ
ไม่ต้อง
มันไม่ใช่น้ำมัน
เอาแก้วมาตูมได้ไหม
ฮะ
เอาแก้วมาตูมได้ไหม
เอาแก้วเอาแก้วแบบ แก้วที่มันเป็น
สวยๆอ่า
อ่า
โอเค
อ่าอ่า
แก้วอร่อย
อร่อยอร่อยเดี๋ยวให้แม่ไปเอามาให้
ได้
รอแป๊บหนึ่งรอแป๊บหนึ่ง
นี่
อืมจับเลย
โอ
อืมเอาแบบ
้
เอาแบบแห้งๆไหมเอาแบบแห้งๆใช่ไหมพี่ปายชอบแบบ
เอาแบบแห้งๆแห้งๆกรอบๆไม่ไหม
ฮะ แห้งๆใช่ไหมแบบกรอบๆใช่ไหม ไป
นี่อันนี้ชอบ จึ๊บ กลับไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ
เต็มกระทะ เนื้อ ก็เอาน้ำมาตูมให้แล้วป๊าดเลย
เออเอาแก้วมาแล้วแม่เทน้ำเย็นๆให้มา
โอ้ดูเลยครับ เป็นแซ่บบอ
เอาครับเอาแก้วมา
คงจะหวานชื่นใจเลย
แล้วก็เย็นชื่นใจ
มันคงน่าจะหวานเปรี้ยว
อืม หวานชื
มาตู่
นใจ
ตัว
อืมนี่ อืม
ๆ
มันก็จะ
ขาวเจี๊ยะขาวเจี๊ยะ
มากินของแม่
นุ่มๆนะ
ขาวเจี๊ยะหน้าเจี๊ยะ
อืมอืม
แม่กินหมดแล้วขาวเจี๊ยะหน้าเจี๊ยะ
ยอด
นี่ของแม่เหรอ
ของแม่ นี่ของหนู เฮ้ย
เอามา กินต่อ
เตรียมไป
มาไฟ
หนึ่ง
มาแล้ว
สามสองหนึ่งไปกิน
ไฟดับเมื่อกี้ไฟดับ
ที
อ่่าพี่ทิว
โอ้เห็ดเข็มทอง้
โอ ย
เห็ดเขาสุกแล้ว
นะน้าไปเนาะสุกแล้วเนาะ
ได้
นี่ฮะ
ไฟมาแล้ว
อืม สุกแล้วสุกแล้ว
เตรียมพร้อมเด้อใครกินอ่ะเตรียมพร้อม
โอ้ได้เริ่มกรอบแล้วเริ่มกรอบแล้วโอ้ได้ที่แล้วเนี่ยเฮ้ย
โอ้ยกินที่ไปโอ้ย
อุ้ย เฮ้ยแก มาดู
อ้าวอะไรก็
เสียงเดียวไฟมันไม่อันนั้นเนาะจริงๆสีมันสวยมากเลยนะ แต่โกโปรเราไม่ได้มีไฟ อืม
โอ้ย
ถ้าเกิดว่าเราเข้าไปใกล้มันจะมันจะปล่อยพลังออกมา
จริงเหรอ
โอ้ปล่อยพลัง
พรุ่งนี้ตัวเราก็จะมีแต่จุดๆเต็มไปหมดเลย
ว่ามาก
ชื่นใจไหม
โอ้สุดยอด
แซ่บไหมไม่ เห็นไหมอันที่มันเค็มๆมัน
ฮะ อร่อยไหมครับ โอ้ย
มอบ
หมด
ขอเอก เมื่อชอบเห็ดเข็มทอง
ชอบเห็ดเข็มทอง
กินตรงนั้นแหละ
เบคอน อ่าใช่ไหมก็จะคล้ายๆกันอร่อยดีครับโอ้โหน้องทิว
ใช่เบคอน
สุดยอดวันนี้ อร่อยจริงอร่อยจัง วันนี้ก็จะคลิปยาวๆเลยนะครับ ไม่ได้ทำคลิปมานานตอนนี้ก็ลงคลิปเก่าๆอยู่นะ
ขออีก
หืม
ครับ
เห็ดเข็มทอง
อ่าจัดกันไปเต
นี่เหร็อ
มๆอร่อยอร่อย ลองไปทำกินกันดูนะครับก็ง่ายๆ
เพื่อนมาแล้ว
นะครับง่าย
หนูกินเห็ดเข็มทองสามจานแล้ว
ๆก็ไม่ต้องจุดเตาจุดอะไรก็ใช้กระทะไฟฟ้า
ชอบปลาหมึกไหมครับ
นี่ไง
นะครับก็มีผักมีเห็ดมีเนื้อก็มีผักแค่นี้ฮะ
แล้วก็มีคนกิน
เออแล้วก็นั่งกินกัน
สบายเจ้า
ก็ไม่ได้ไปไหนครับอยู่แต่บ้านนะฮะก็จะมีเนี่ยฮะ สมาชิก
บ้าน
นะครับมีสมาชิกอยู่แค่นี้นะครับ
ข้าวเหนียว
โอ้เมื่อกี้ เมื่อกี้กินน้ำมะตูมไปจวดมาก
ก้า เก่งมาก
เดี๋ยวลองลองลองดูนิดนึง เดี๋ยวลองซีฟู้ดดูนิดหนึ่งฮะนี่อย่างนี้นะ เพิ่มเข้าไป ก็จะออกเผ็ดเผ็ดเผ็ดน้ำจิ้มซีฟู้ดนะ อย่างนี้ เดี๋ยวลองชิมดูอุ้ยน้ำลายไหล โอ้ย
โอ้ยมันยังไง
นะ อืม
เสียง
อ่าเผ็ดเปรี้ยวเค็มออกนิดๆออกหวานหวานสามรส
และ
โอ้คักคักนี่เลย โอ้คัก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 นี่นี่เลย
คัด
โอ้หอมฮักเนี่ย จิ้มเข้าไป เออจิ้มเยอะๆก็จี๊ดเยอะนี่ฮะ ดู
เฉาก๊วย
โอ้แซ่บ
แบบไล่
แซ่บไล่ แซ่บไล่
แบบไล่
หลวงพระบาง แซ่บไล่ หลวงพระบางครับ
ไล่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 
อืม แซ่บไล่
ไล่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 
อย่างเงี้ย
แต่ไล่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 
อย่างนี้เลย
อันนี้เปลี่ยนอันนี้เปลี่ยนลายลายอ่ะเปลี่ยนเป็นเส้นลาย
อืม อืม
แซ่บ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 ลายแซ่บลาย
เออ ยอด ตอนนี้ก็ อิ่มกันหมดแล้วครับโอ้โหหมดสภาพแล้ว นี่ อิ่มกันหมดแล้วครับ ก็กินกันไปเดี๋ยวหมดนี่ก็อิ่มกันพอดี นะครับ วันนี้ก็ พาทุกคนมากินย่างเนยเนื้อนะครับสุดยอดบอกได้เลยว่าอร่อยมากนะครับอร่อยมากนะครับ ใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ทางช่องรุ่งวราพาเลาะนะครับวันนี้ก็มาครบทีมเลยนะฮะมีเมเปิ้ลน้องปลายน้องทิวแล้วก็
มาโย
พ่อโจนะครับโอเคครับคลิปนี้ก็จะลาทุกคนไปด้วยบรรยากาศแบบครอบครัวแบบนี้นะครับก็ในช่วงนี้โควิดก็ขอให้ทุกคน ปลอดจากโควิดรักษาสุขภาพตัวเองนะครับให้มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะฮะให้มีเขาเรียกว่าอะไรนะ ปลอดภัยจากโควิดนะครับสู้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 นะครับเดี๋ยวเราจะผ่านพ้นวิกฤตนี้ไปด้วยกันนะครับไปแล้วสวัสดีครับ สวัสดีครับ
หาห้าฟอง
ถ่ายแล้วไปแล้วสวัสดีครับพี่ทิว บ๊ายบายไปแล้วครับ